สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิปนี้หลังรัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ เป็นจังไดพี่น้องอ่าสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของเซียนสารคามเนาะเข้าห้าหนึ่งตรงๆ มีผู้ใดตามบ่เนาะค่ะ เป็นจังไดอ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์แสลกเป็นแถวบ่ค่ะ บรรดาอาจารย์เซียนเซียนเนาะโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะรุดสูตรเข้าโค้งตีลังกาเลยนะคะ เอาไปดูสูตรของเซียนสารคามเข้าที่ห้าหนึ่งเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ โอ้ย พี่น้องโผดโพ่เนาะค่ะ อ่า สูตรเด่นบนสามสูตรของเราเนาะค่ะ พี่น้องเนาะสแลกเนาะค่ะ สูตรเด่นบนนี่สแลกเลยนะคะสแลกเมื่อชนกันสามสูตรนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปปรับสูตรไม่ทิ้งนะคะ ไปปรับสูตรให้มันเดินต่อเนาะค่ะ เพราะว่าเข้ามาสี่งวดติดสามงวดสองงวดเนาะค่ะ ติดบนมาตลอด <coughs> มาแสลกย้อนศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ไปตามกันต่อเนาะค่ะ มามาแสลกย้อนศูนย์ศูนย์นะคะสิบบนรัฐบาลไทยเข้าอยู่สูตรที่หนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะสูตรออกมาว่ากันต่อเนาะค่ะ หลักสิบบน อ่าลุดหลายนะคะ เลขออกแนวนี้ลุดหลาย เด่นบนล่างน้องต้าหนึ่งสองสามเข้าที่เลขหนึ่งอยู่หาหนึ่งเนาะค่ะ เลขหาหนึ่งก็ออกดูดูเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เด่นตัวเดียวมาได้บนล่างงวดนี้ได้เลขหนึ่งเดินต่อเข้ามาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดติดพี่น้องนะคะแปดงวดติดเลขเด่นตัวเดียวเนาะค่ะ เดินต่อวะอ่างวดที่แล้วได้สามเข่าสองสามงวดนี้ได้เลขหนึ่งเข้าที่ห้าหนึ่งล่างเนาะค่ะ ตามต่อพี่น้องเนาะค่ะ หลักร้อยขี้จริงๆเนาะพี่น้องเนาะห้าหนึ่งสูตรเลขเด่นตัวเดียวสูตรนี้ยังเดินต่อเนาะค่ะ เดินต่อพี่น้องเดินต่อนะคะ เลขเด่นตัวเดียวนะคะอ่าสูตรได้รุดก็คือเอาออกนะคะ สูตรได้รุดคือเอาออก สูตรได้เดินไปต่อนะคะสองสูตรนี้ชนกันที่เลขหนึ่งสูตรเด่นบนล่างของน้องต้าเนาะค่ะอ่าเขียนอยู่ผู้เดียวกับลงอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งชนกันที่เลขหนึ่งมาห้าหนึ่ง แนวทางก็จะมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเนาะค่ะ บ่มีสูตรใดที่จะเดินอย่างเดียวเนาะค่ะ อ่าบ่มีสูตรใดที่จะหลุดอยู่อย่างเดียวหลุดแน่เฮาก็เอาออกเลยนะคะ สูตรที่เดินไปต่อเนาะค่ะ สูตรเด่นตัวเดียวได้เลขหนึ่งมาห้าหนึ่งพี่น้อง อันนี้เด่นล่างรัฐบาลไทยเนาะค่ะ เด่นล่าง สูตรนี้หลุดนะคะ สูตรนี้หลุด อ่าเด่นล่างสิบ่หลุดเบิดสะแนนเลยบ่พี่น้อง อ่าหลักสิบล่าง หลักสิบล่าง <coughs> ชนกันสามสูตร ที่เลขห้า มาห้าหนึ่ง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ชนกันที่เลขห้า หลักสิบล่างด้วยค่ะนี่ นะคะ เดี๋ยวแอดให้แคปให้เบิ่งก่อน หลักสิบล่างเดินต่อสามสูตรชนกันที่เลขห้า นะคะ ชนกันที่เลขห้า เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มาห้าหนึ่ง แอดจะลงสูตรหลักสิบล่าง แล้วก็สูตรเลขเด่นตัวเดียว ให้พี่น้องต่อเลยเนาะค่ะ สูตรที่เดินสูตรที่เด็ดไปต่อนะคะ สูตรนี้เข้าห้าหนึ่ง สูตรนี้ เข้าห้าหนึ่ง ไปต่อเนาะค่ะ สูตรนี้เข้าห้าหนึ่ง ไปต่อ นะคะ ชนกันที่เลขห้า ไปต่อพี่น้องนะคะ แอดจะลงสูตรหลักสิบล่าง นะคะ สูตรหลักสิบล่างชนกันที่เลขห้า ไปต่อนะคะ ไปต่อ สูตรหลักหน่วยรู้สึกว่าจะ บ่เป็นหลักหน่วยนะคะ บ่เป็นหลักหน่วย อันนี้ก็เลขสิบ อันนี้ก็เลขสิบนะคะ หลักสิบล่างชนกันที่เลขห้ากับเลขหกเนาะ เลขห้าเข้าเลขหกหลุด เดี๋ยวแอดจะปรับสูตรเพื่อให้มันเดินต่อนะคะ เดี๋ยวจะขัดออกมาใหม่ ปรับค่าคงที่พี่น้อง ปรับค่าคงที่ เสียดายสูตรที่มันเดินเดินมาอยู่ดีๆหรอขลาดหลุดเนาะค่ะ เสียดายสูตรนั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปตามสูตรหลักสิบล่างของเฮาเดินต่อนะคะ ไปดูสูตร หลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างสูตรนี้หลุดเนาะค่ะ หลักหน่วยล่างสูตรที่สองก็หลุดนะคะ สูตรที่สามหลักหน่วยสองตัวนี้แอดจะปรับสูตรนะคะ ยังบ่ทันพอหนึ่งพอโตอยู่ค่ะพี่น้อง หลุดหมดเลยตัวนี้ หลุดหมดเลยนะคะ โอ้ชุดจับสิบล่างเขาจับไว้อยู่ที่ห้ากับหกกันพี่น้อง นะคะ อ่าหน่วยล่างจับศูนย์ สอง สี่ไว้มีหนึ่งเนาะค่ะ ห้าศูนย์ ห้าสองโอ้ยเสียดายขามหาหนึ่งไปนะคะเดี๋ยวแอดจะลงเป็นชุดหลักสิบหลักหน่วยล่างแล้วก็ จะสรุปให้เป็นล่างเป็นบนไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะสรุปให้เป็นล่างเป็นบน อันนี้เด่นบนล่างเข้าที่เลขห้าเนาะค่ะ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง มาทั้งเจ็ดมาทั้ง หาอยู่พี่น้อง เนาะค่ะ แล้วก็สูตรนี้ โอ้เด่นตัวเดียวสูตรนี้หลุดเนาะค่ะ สูตรเด่นตัวเดียวหลุด หลุดกับไปต่อพี่น้องเดินมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดงวดหลุดหนึ่งถือว่าคุ้มเนาะค่ะ แปดหลุดหนึ่งถือว่าคุ้มไปต่อเนาะพี่น้องเนาะค่ะ นะคะ หลุดเป็นงวดแรกนะคะ หลุดเป็นงวดแรก ไปดูสูตรเด่นบนล่างสูตรนี้กะถือว่าเดินยาวคือกันเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่ง นะคะ เข้าที่เลขหนึ่งเด่นบนล่างเนาะค่ะ มันจะมีสูตรนี่แหละที่มันเข่าที่มันชนหนึ่งมือนั่นเนาะค่ะ นี่เห็นป่ะค่ะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะพี่น้องอันนี้เด่นบนล่างแทนใบเต็มพี่น้องเบื้องหัวขอนะคะตรงนี้จะเขียนคำว่าแทนใบเต็ม ถ้าแทนใบเต็มนี่เข่าพี่น้องนะคะ เข่าที่เลขหนึ่ง เลขศูนย์นะคะ เห็นป่ะค่ะสูตรเด่นบนล่างสูตรนี่ เดินดีอยู่ค่ะชนกันที่เลขหนึ่งมือนั่นเนาะค่ะ สูตรนี้หลุดนะคะสูตรนี้หลุด ตามต่ออ่าสามสูตรนี้ชนกันอยู่ที่เลขหนึ่งสามสูตรหลักสิบล่างชนกันที่เลขห้านะคะ ชนกันที่เลขห้า เด่นตัวเดียวได้เจ็ด ไปหลักร้อย หนึ่ง ศูนย์อ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง เด่นตัวเดียวสูตรนี้เดินมากี่งวดพี่น้องเดี๋ยวก่อนเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดงวดหลุดหนึ่งนะคะ สิบเอ็ดงวดหลุดหนึ่งเลขเด่นตัวเดียวถือว่าโอนะคะ ถือว่าโอ ขอเดินต่อเนาะค่ะ ขอเดินต่อพี่น้อง สูตรนี้หลุดนะคะ ไม่มีสี่ไม่มีสาม อันนี้แทนใบเต็มพี่น้องเบิ้งหัวขอ ถ้าแทนใบเต็มเข้าที่เลขหนึ่ง เดินต่อเจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่งเนาะค่ะสองตัวมาหนึ่งตัว สูตรได้เดินพร้อมไปต่อเนาะค่ะ ไปเบิ้งชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะ ชุดเต็มสามเซียนสูตรใดเข้าบ้าง นะคะ น้องต้าวางเด่นที่หนึ่งกับสอง เด่นเข้าที่เลขหนึ่ง บ่มีสองพี่น้อง สองไม่มีไม่มาไม่เกิดเนาะค่ะ อ่าติดบนล่างของแอดลุดไปอยู่หลักลอยผุนพี่น้องงวดนี้นะคะ ลุดไปอยู่หลักลอย เซียนสารคามแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามเซียนสารคามบ่ผิดหวังพี่น้อง วางเลขเด่นไว้ที่ห้ากับเก้าเข้าห้าหนึ่งตรงๆเนาะค่ะ เข้าห้าหนึ่ง พี่น้องอ่าเซียนสารคาม บ่เฮ็ดให้ผิดหวังสูตรนี้เดินดีเดินต่อค่ะ เข้าตัวตรง เพราะว่าเพิ่นสูตรนี้มันจะได้วางแนวทางอยู่แค่สี่สี่คู่เท่านั้นนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อผู้เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ กะขอให้อ่าเดินต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับแนวทางนี้นะคะ กะ อ่ารอติดตามเซียนสารคามได้เด้อพี่น้องนะคะ เซียนสารคามไม่ทำให้ผิดหวังเนาะสำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่รอหลายๆ เห็นคอมเมนต์ถามแอดอยู่ว่าอ่าเซียนสารคามรอตามเซียนสารคามครับ รอตามเซียนสารคามค่ะเนาะค่ะก็ถือว่าผ่านมือนี้พี่น้องก็ถือว่าผ่านอ่าเข่าหาหนึ่งตรงๆนะคะอ่าเพิ่นว่างไว้ที่หากับเก่านะคะห้าหนึ่งห้าแปด เก้าหนึ่งเก้าแปด สามตัวหางเดียวคือสามเก้าห้า เข่าหาหนึ่งพี่น้องเอาพอกันสำหรับคลิปสูตรที่เดินแอดจะลงให้ต่อเลยเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เนาะ เส้นทางยาวไกลที่ผ่านมากะ แอดมาฮอดมือนี้ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้อง เส้นทางยังอีกไกลคักพี่น้องกะหวังเพิงพี่เพิงน้องคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ